ก็ยังไม่ได้ขายก็ลังเล่าเดือดรังให้จบก่อนดิมันก็โทรมาแล้วมันบอกว่าพี่เตอร์ครับผมไม่มีตังค์แล้วครับ
เอาว่ามา เอาไอสัตว์
แล้วผมก็ยืนหน้าแห้งอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้ เหมือนร่างไร้วิญญาณอะเหมือนแบบผมเตรียม
กำลัง เพื่อนกำ ลังตีตัวหมดเศร้าอ่ะว่ากูจะขายแล้วนะ
เอ อคือแบบเฮ้ย เต็มตัวรวยไม่ไหวไอ้เงี้ย
อ้าวดีจี
เฮ้ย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 
โทรบอกเพื่อนเนี่ย
เฮ้ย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 โลก
กูให้นัดเดียวพอ
ย่อรู้แม่นเกิน
กูให้นัดเดียวพอ
แม่นไม่ไหว
โทรเรียกเพื่อนเนี่ย
สวัสดีครับรถมันแรงครับคุณตำรวจ
มันก็แม่นเกินบางทีอะเนาะ
รถมันแรงรถมันแรงรถมันแรงทางฟังไปบ้านดีจีตีด่วนด่วนด่วนได้ได้ได้ เฮ้ย ลุงโคตรคมอ่ะเมื่อกี้คมจัด เฮ้ยมึงยิงไม่โดนหรอกมึงจะยิงอะไรลุงกูโคตรโหดโคตรอันตราย เจ้านี่ ไปน้ำหน่อยไหม ไอ้นี่ไม้พูไอ้นี่ไม้พูไอ้นี่ไม้พู
เดี๋ยวลงไปเล่น
นะให้ผมเล่นเหรอลุง
เออ
โอเคลุง
รอเพื่อนมาก็ได้ส่งจีเพื่อนอ่ะขึ้นมาเลย
เฮ้ยผมไอ้นี่
ขึ้นมาส่งจีเพื่อนส่งจีเพื่อน
ปักอาวุธไม่ติด
ส่งจีเพื่อนเนี่ย
ได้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  ต้องอยู่ลุง พกของด้วยเนี่ย
อะไรนะ
พกของเลยเนี่ย
เฮ้ยระวังนะไอ้เหี้ย
เช็คพุ่มได้ลุงเช็คพุ่มแบบดังแผล
ส่งจีให้เพื่อนยัง
ส่งแล้วส่งแล้วลุงเช็คพุ่มได้นะถ้ามันอยู่ในพุ่มอ่ะ
เฮ้ยนอนกันเหรอ เอาตายหนึ่งไอ้เซิร์กเล่นได้เนี่ยเซิร์ก
เอาตา ยเอาตายเอาเอ้า
ลงเลย
นี่ เชี่ยโดนโลตัสตาย
ระวังไม้ โชว์ไปเซิร์กคนเดียว
อย่าอย่า อย่านี่จ้าฉีดยาฉีดยาจ้า
ตายปะ
เชี่ยนี่เชี่ยนี่ไม่ฉีดวัคซีนเหรอ
คนเดียวไป1-1ไปเซิร์ก คนเดียวไปเซิร์ก แทงขามันเซิร์กแทงขา
กูแทงขากูแทงขากูแทงขาเชี่ยนี่
เซิร์กแทงขามัน จีมาแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนเราหายไปไหนวะไอ้สัตว์ เพื่อนเราหายไปไหนหมดวะเนี่ย
แทงหัวแทงหัวแทงหัวแทง
สองคน
พี่ตีจะตายแล้วจะตายแล้วเชี่ยนี่อึดเกิน ผมฉีดยาผมฉีดยาต่อหาจ้ะ กูครับง่วง
หยดหยดหยดเก็บวุฒเก็บวุฒ
ก็เตือนแล้ว
ไอ้ตีมึงไม่เรียกเพื่อนมาเยอะๆวะ
มีโอ้ไม่ได้อยู่กับเพื่อนไม่ได้อยู่กับที่บ้าน
ไอ้เหี้ยมาโคตรช้า
ครับคุณตำรวจมากระทืบผม แทงแบบปวดมืออะลุงเงี้ย
มาช้าจัดไอ้เหี้ย ขอเพื่อนทุกคนนี้มันว่างอยู่อ่ะ
ต้องช่วย
บ้านดีจี
อ้าวสวยเหมือนจะตกหนึ่ง
เลิกเล่นไปอย่าเอารถให้มันเอารถ เลิกอย่าลงอย่าลงอย่าลง
เองอย่างนี้ห่อได้ปะวะมัน ชนเองตายเองห่อได้ปะ
ได้ได้
โอเคได้ก็ห่อ
เซิร์กอย่าลง350หลุด เซิร์กระวังโดนยิงขับไป
ไปเอาไปเอาไป
มอนขึ้นทีหนึ่ง
อุ้มไง
เฮ้ยตำรวจเต็มเลยตำรวจเต็มเลยตำรวจเต็มเลยกำลังจะมา
มอนไปบ้านกันปะ ไปบ้านไปบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยจ้ะเฮ้ย
ใครก็เป็นลมบ้าบูนะ
มีคนเดียวน่ะ
แต่ว่ามันอยู่เยอะนี่หว่าไอสัตว์
เบรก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 เข้าบ้าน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 
แต่พวกเรามาช้ากันเกิน มาช้าจัดกว่าจะมาพวกเราอ่ะ
เข้าไป
ลืมรัดเข็มขัดครับไม่รู้
กูอยากโดนจับ ไปแล้วไปโดนจับดีกว่า
ปกติก็ไม่เคยรัดนะไม่เคยพลาดนะ
เดี๋ยวมาไปโดนจับก่อนนะ เจอกัน
แต่วันนี้มันเป็นวันของเรา
ไปคิดถึงบ้าน ไม่ใช่คุกนะบ้านเราเนี่ยไม่ใช่คุกนะฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไปออก
เฮีย
เอาไปเอาไปเอาไป
ไปออกไปออกไปออกไป
วันนี้เป็นวันของเรา
เลข
ยยย
น่าจะไม่ใช่วันของเรา ภาพเดิม พลาดแล้วไงอ่ะเออกูพลาดแล้วไงอ่ะ ชีวิตมึงไม่เคยพลาดมั้ง ไอเวน ตกน้ำไปมึงอ่ะ แบบเนี้ยดีแล้วฮะเข็มขัดอ่ะมันจะได้มีความแบบว่า ระเบียบหน่อยมีความรู้ว่าเราต้องรัดหรือไม่รัด เราก็ต้องเช็คฮะดีแล้วสนุกดี ไม่ตายเพราะตกรถอ่ะไม่มัน ผมรู้ว่าเป็นแผนลุงให้อุ้มไก่เฮียนะไอสัตว์พุ่งไปขนาดนั้นน่ะไอเฮียพุ่งเหลาอ่ะ พุ่งเหลาไปขนาดนั้นน่ะไอเฮียใช่มั้งไอสัตว์
มึงจอด
กูไม่จอด
แมว
ถามว่ามึงจะหนีไหม มึงหนีทำไม
เอาไอ้เหี้ยโชคไอ้สัตว์
ใครจะให้มึงอุ้มกูได้ควายนี่กูแปลก
ซีวิกตามเหรอไอ้สัตว์ถามดีๆพูดจริงเอาจริงดิ
ถามว่ามึงจะจอดไหม
ใครจะจอดให้มึงไหลควาย
มึงจะจอด
ถา หย่อยเพื่อนตลกแล้วตลกแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนตลกแล้ว เหี้ยซีวิกไล่ว่ะโคตรดุไอ้สัตว์โชค เหี้ยอยากเอาอ่ะมาแล้วแท็กมาแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยอยากเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเหินเลยทั้งวัน
น่าจะไอ้บอยขับ ไอ้บอยน่าจะขับครับผมว่า ถ้าไอ้บอยขับอ่ะคือไม่ต้องหวังฮะว่าจะตามได้อ่ะ ไอ้จุกเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยให้รถโคตรดีไอ้สัตว์จุกเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนให้คนอื่นแล้วไอ้เหี้ย จริงๆได้รถโคตรดีเสือกขับแบบบึ้ดอะ ไม่รู้อะว่าใครอะ แต่ได้ยินเสียงไอ้บอยอะ จะมีแต่เธอกับเธอนั้น ไปไหนวะนะสนามบินเลยเหรอวะ โอ้ยเชี่ยยังตามมาอีกว่ะของจริงสัตว์ เอาเสียเวลาเว้ยกว่าจะเปิด กดได้กูกดได้ จะเหินลงบนเหรออ้าวอ๋อไปทางขวาซ่อมรถ เฮียมาจอดตรงนั้นไอ้สัตว์ เดี๋ยวลงแบ็คล่างก่อนเขากดเคส เห็นอยู่ เดี๋ยวเขาจะวนกลับไปที่เดิมมึงเชื่อกูไปดักเลย วนกลับไปที่เดิมทันอยู่ประตูช้า ประตูช้าได้อยู่มา ไอ้เหี้ยฉลาดหน่อยสัตว์ รถควันขึ้นตามได้เว้ย เดี๋ยวกูรอกดเคสให้ถ้ามันหายอ่ะ มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
นี่
แล้ว เฮ้ยเพื่อนมันเหรอมาได้ไงวะ
ชน
อ๋อเพื่อนเราไอ้สัตว์ ก็เพื่อนมัน
พังแล้วปะพังแล้ว
ระวังระวังระวัง
พังแล้วที
ให้ตำรวจเลยให้ตำรวจเลยให้ตำรวจเลย ไม่ต้องลงไปแทง
เฮ้ยมึงอย่าติดดันรถนะอย่าติดดันรถใช่ไหม
ขับควายเหี้ย
จับเลย
ลงมาดันรถก่อนตลอด
ที่กูจับเวลาได้เลยไม่ถึง10 นาทีเหี้ยโง่ที่ผ่าน
ใครจะไปฉลาดเหมือนหย่อยเพื่อนรักเหรอวะ
เทียบรุ่นครับ
โรงพยาบาล
ใหญ่เพื่อนรักใหญ่เพื่อน
นี่ชุบเลยไหมครับ
ไม่มี
ไอ้หมอชุบเลยหมอ ยุ ชุบเลย
เอากลับโรงพยาบาลก็ได้
เอาเร็ว
เคสเพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
แชทพารถหน่อย
ได้
คุณหมอชุบเลยคุณเลยเหลือไม่กี่นาทีแล้วครับเนี่ย คนแก่เดี๋ยวหัวใจวายช่วยเขาเลยก่อนช่วยเขาก่อน
ชุบเลยชุบเลยลืมชุบเลย
ใช่ใช่มีหลายเคสครับคุณหมอ
ขอบคุณครับใส่บิลเลย สุดยอดไอ้เซิร์กที่ไม่ลงมา คิดว่าไม่มีสมอง50กูหลุดไหมพูด
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดครับอยู่กับผมจะหลุดได้ยังไงผมควบ
โอเค
ผมควบแบบชะชะชะ ไอ้ไล่บัมหน้าบ้านมันอะ10เอาผมไม่ลงอะไรเงี้ย ฮัลโหล ครับสวัสดีครับใครครับเนี่ย ครับครับรถ200 โลว่าไงครับ ร้านหนึ่งครับร้านหนึ่งสนใจไหม โอ้ยไม่แพงตอนนี้ไม่แพงโอ้รถอะไรล่ะโอ้ย200 โลทำงานแป๊บเดียวก็ได้คืนแล้ว
ไม่รู้ว่าใครขับอะซีวิกอะ น่าจะเป็น
ไม่ได้อะดิ
ไอ้โชค
ที่บ้านมีลุงคนนึงก็ต้องเลี้ยงอะ ร้านหนึ่งเลยไหมเล่า
นะครับแบงค์ ตีเหรอ
ร้านหนึ่งร้านหนึ่งไปร้านหนึ่งไปร้านหนึ่งไป
ตีขับเหรอไอ้ที่สุดจริง ไอ้ซีวิกตะกี้ใครขับอ่ะ
พี่ตี
เชี่ยอย่างสุดอ่ะ สุดจริงไอ้เหี้ยไอ้ตีอะ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง